สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี โอ๊ดเยาชาแนลนะคะ
ครับผม
มื้อนี้พี่น้อง
พี่ชัยปะนี่
มื้อนี้มาขอนแก่น
โอ้มาขอนแก่น
ไม่ใช่เจ้าถิ่นเช็คอินหน่อยนะคะ <laughs> ตอนนี้เรามาอยู่ไอ้บริษัทแก้วการบัญชีและกฎหมายจำกัดเนาะค่ะเนาะเฮาพาเฮาพาไอ้
อ่ะ
คนสวย
เมียบ่าวนอนนามาเรียนรู้การบัญชีเพื่อที่จะไปเป็นแอดมินอย่าง
เข้าพามา
เออ เพื่อที่จะไปเป็นแอดมิน
หัวหน้าแพรวพราวพามา
แม่นค่ะ หัวหน้าแพรวพราวเพิ่นมาส่งไว้แล้วเพิ่นกลับไปแล้วเพิ่นไปเซ็นสัญญาอยู่อุดรกับไอ้กับน้องยุ้ยกับต้อม
น้องต้อมครับผม
แม่นค่ะ ตอนนี้เราก็จะ ไปเซ็นทรัลกันต่อนะคะ ตอนนี้เรารอรถแท็กซี่อยู่
ไปเดินทางเดินทางรอแก๊ปอยู่ครับ
แม่นค่ะ
รอแก๊ปมากพี่น้อง
แม่นค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปเบิ่งกันว่าหนึ่งวันของโอ๊ดเยาชาแนลที่ขอนแก่นจะไปไหนกันบ้างนะคะ
Let's go.
ไปกันเลยค่ะ ไปกันเลย แก๊ปมาแล้วค่ะ แก๊ปมาแล้ว เดี๋ยวเราไปเจอกันที่เซ็นทรัลนะคะ
ครับพี่น้องตอนนี้เขาก็ขึ้นแก๊ปแล้วพี่น้องเราไปเจอกันที่เซ็นทรัลนะครับผม
เดี๋ยวเราไปเจอกันที่เซ็นทรัลนะคะ
ไปรออ่า
หิวข้าวแล้วพี่น้องเอ้ย
ครับผม หลังจากที่พาอ่าคุณนายบาโลน่ามาเรียนหนังสือ
เอาคือสิใส่เข้ามาเรียนหนังสือ
<laughs> เอากระซ้อมเรียนรู้ไหมตัวถิ่มบนแล้วเนาะขึ้นคู่บนเลย เออ
เรียกว่าเกือบระเบิดแล้วล่ะ
ครับผม
สิบปีแล้วมั้ง
โอเค
ถึงเซ็นทรัลแล้วนะคะ
ตอนนี้เราอยู่ไหนนะ
สวัสดีประเทศขอนแก่น
<laughs> อ่าสวัสดีขอนแก่นสวัสดีขอนแก่น
สวัสดีประเทศขอนแก่น
แล้วห้องหน้าไหมห้องหน้าไหน ว่าไงฮะ ไปกินอะไรกันครับ
ไม่รู้ว่าจะกินอะไรคะแนนเนี่ยกินอยู่ทางไหนน้อยพี่น้องแฮงบ่เคยมาเด้อวันนี้
แผนกเหรอ แผนกนะ
แผนกกับข้าวเลยนะ
แผนกไหนบนบริษัทเลย
เดี๋ยวหาอะไรกินก่อนค่ะ โอเค โอเคค่ะ
กะเพราเนี่ย กะเพราเนี่ยมีกะเพราร้านอาหารตามสั่งนี่ไง
ไม่ห่างเลย
เออนี่แหละเอาดิ
อาหารต่างๆ
กะเพราไข่เยี่ยวม้าเนี่ย สั่งอะไรคะสั่งหรือยัง
หิวข้าวมากแล้วกะเพราทะเลไข่ดาวสุก
ละ
ๆอ้วนสั่งอะไรไปอ่ะ
นี่ไง ผัด
กินอาหารตามสั่งแล้วพี่น้องง่ายดี
ผัดพริกแกงไข่เจียวราดข้าว
สั่งยำแล้ว
ฮะ
ยำยำโชว์ยำ
ว่า คือมาสั่งคือมาสั่งตำหุงเนี่ย ตำหุงตำถั่วตำปลาตำเหล้ามาสั่งเฮา โอ้ยสมแขวว่ามากอะไร ห่วยมันเข่าห่างมาได้ก็กินตำหุงเราเลยมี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 ใครมันมีอยู่นะ
เต็มโต๊ะเลยพี่น้องจักหิวว่าหิวถ้าสั่งแบบง่ายๆเป็นอาหารตามสั่งอันนี้ข้าววัวสั่งอย่าง ผัดพริกแกง
อันนี้ผัดพริกแกงหมู
อันนี้น่าอร่อยมาก
ไข่เจียว
อันนี้ กะเพราทะเลใช่ไหมอันนี้ยำนะคะอันนี้คุณนายเพียนใจอย่างเนาะมาไก่ปะนี่ก็ไม่กินกับข้าวหวนหมูสับคือเก่า
ว้าว คุณนาย ข้าวหมูกรอบ แล้วก็อะไรนี่
มีต้มจืด
อันก็สั่งไข่เจียวนะ
ฮะ
ไข่เจียว
ไปกินข้าวไปกินข้าว
ได้อะไรอีกเนาะ
เบิ่งซื้อว่าซื้อดอก
อะไรนะ
ดูเฉยๆไม่ซื้อ
อ้าวชิบหาย <laughs> ซื้อก็ได้สองร้อยมันสวยอยู่ซื้อเลย
ใส่ละ พูดใส่ละ
นี่ราคา
เออหวด อะไรอ่ะ
เอาอะไรฮะ
ก็กินนี้ดีกว่าชานม
ฮะ โกโก้เลยนะจอย
เอาชานมสตรอเบอรี่ เอาอย่าง
โกโก้
โกโก้ใส่น้ำแข็ง
เข้มเข้มเข้มมันหวาน
โกโก้ เอาเอาโกโก้แก้วเดียว
ส่วนอาหารพี่น้องเอ้ย เราอยู่เซ็นทรัลนะครับวันนี้ โอ้พี่น้องยางจนเมื่อยพี่น้องเอ้
เจ้ามวยก่อนพี่น้องเอ้ย
ยคุณได้อะไรอย่างไงเนาะยางจนเมื่อย
ไม่ได้อะไรเลย
ได้นี่ได้น้ำซ่าเนี่ยบ่
ไม่ได้อะไรเลย
<laughs> ได้อ๋อคุณได้อะไรยัง ได้ยาง
หรือยัง
ได้ย่างกับมีแห้งได้ได้ย่างเลาะย่างเบิ่งกับมีแห้งแล้วบ่ได้ซื้อ
บอกว่าเป็นยังไง
เออ ตอนนี้เราอยู่ในศูนย์อาหารข้างบน รอครับรอตอนนี้รอกลับบ้าน เดินเดินค่าเวลาใช่ไหม
คิดฮอดบ่าวนอนนาเด้
อ๋อคือฉันเนาะผู้หนึ่งคือหลังผัวบอกผู้หนึ่ง
บานอนนาเพิ่นบ่เหมาะกับอันนี้ดอก
ก็ก็ใจผู้ละคนซื่อๆดอก
ว่า
บานอนนาเพิ่นมักสวนมักไร่
ฟังซื้อนะมานอนหน้าวะนี่แต่ในบ้านบอกว่าเป็นคือบอกไปนอนเที่ยงเทียบอกมักนอนหน้าวัน
มักนอนนาเงียบ ต้องมาโทรหาอยู่โทรหากันนะ
วิดีโอคอลหาดู วิดีโอคอลหาเนี่ย
ไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ เปลี่ยนเสื้อก่อน
เหลือยังให้บ้างอยู่
บอ
<laughs> บัว ตอนนี้เราก็ออกมาจากเซ็นทรัลแล้วนะฮะมาหาของกินแถวแถวเซ็นทรัล
ของกินอีกแล้วเหรอ
<laughs> เฮ้ยชีวิตนี้ไม่ได้ของกิน
มันใกล้แล้ว
ได้อะไรบ้างได้อะไรบ้างไหน
เมื่อกี้มันใกล้แล้ว
ไม่ได้อะไรเลยนะ
เหลือที่เธอใส่ก็คืออะไร
จ้า
ซื้อทองไปฝากแม่
โอ้
พ่อยัง
ท่องยิบท่องหยอด
ทองหยิบ
เราจะไปไหนต่อครับ
ไป รอรถตู้
รถตู้เอารถตู้ ขนส่งหรือเปล่า
รอ รถแพรวพราวแหมรถแพรวพราวกำลังมารถคุณแพรวพราวกำลังจะมาแล้วเราจะไปรอขึ้นรถอยู่ ฝั่งทางโน้นค่ะ
ฝั่งนู้นครับฝั่งข้างหน้าครับไปไปไปโอ้
มาถึงแล้วนะคะ
ถึงใสถึงแล้วนะ
ถึงไหนถึงไหนถึง
ถึงเงี้ยนบ่
ตลาดต้นตาล
ตลาดต้นตาล
โอ้ยอุ้ย
เอาให้ยังมัน
ยังดิเพื่อยัง
ถ้าถ้าย่อมาขึ้นต้นตาล
เอ
เอา
อ
สะโพกกู
โอ้ย
เอา
บอกว่าไม่โมไซค์ว่ะ
เดี๋ยวอันอันหนาไม่
โอ้ยว่าอยากได้ได้
อันหนาไม่เพิ่นเบิ่งเนี่ย
เบิ่งขาจากของแน่
เออบ่ได้เฮ็ดอีหยัง
อ่าน
เป็นยัง
ยังไม่ยิ้มครับแท้เรา
เอ
โอ้ย
เรียกมาหน้าไปทำสวยมาก
้ย
บ้านหน้ากับสิได้เมียใหม่ได้บัดนี้
มา
โอ้เขายิ้มครับแท้มันยิ้มหวานเหมือน
ไปทำสวยอย่างมากบอกกันเหรอ
ฮะเฮ้ยบ่ได้เฮ็ดหยัง
อ่า
ว่าแน่นรถ
เออคือจังเติมมันอ่านคือจังเติมแก้มบุญส่งเนาะ
ครับพี่น้องอ่ามากินข้าวครับ พาแวะแพรพามากินข้าว
อีนี่
เออเอออิ่มเอิมยิ้ม
คือจังผมอย่างไร
เอิมอิ่มอิ่มอิ่มเอิม
เป็นกระดาษนะครับ
เออก็สวยอยู่
คือไม่จะพูดอ่ะตึงๆเอ็นหน้าเด็กหน้าเด็กครับ
เอา
เอาเอาให้ยังไม่ทัน
ไม่จะพูดหน้าเด็กแล้ว
เออกระดาษผมเลยตากันนะ เจ้าภาพว่าอุ้ยมามีแตาสาวหน่อยเนาะสันเห็นอุ้ยจะมาหน่อยก่อน
ตัวซ้อหน่อยนะคะ
อ๋อ
สาวน้อย
นางอดโปรดเปลี่ยนอยู่ยังว่าสาวหน่อย
เรามาถึงต้นตลาดต้นตาลแล้วนะคะ
<laughs> ไปไปปั่นจักรยาน
แล้วเราจะ
ได้ทาน
โอ้ยปันมาไปจักรยานพอ
ไม่มากครับ
เอาเอาจุ่มแซ่บนะคะ
อ่าหัวหน้าแพรวพามามากินชิวเราใช่ไหม
ชิวเรา
ชิวเรานะครับชิวเรา
ฮะ
แป๊บนึงนะครับ
แค่เอาพริกไทยดำมา พริกไทยดำค่ะ
<laughs> ไปจานอาหาร ถุงมือใส่อาหารครับ
หอยแล้วค่ะ
หาแนวกินครับ
โอ้ไปถามมันแค่เอาก่อนแค่จะกินยังเดี๋ยวสิตักไปให้ ไปถาม
ให้จองตัวนี่
ฮะ
ให้จองตัว ผู้นางตัวพูน
ใส่ตัวไหนตัวไหน
อันซ้ายเราศึกษาผม
ใส่ใส่ตัวไหนลองดู ใส่ตัวไหนตัวไหน ฮะ
นี่ไง ต้นกับว่างอย่างนี้น่ะ
โอ้ย มาตอบมาตอบ
นี่หยัง
เห็นผู้สาวไหนเห็นผู้สาวไหนวันนี้ ของกินครับของกินแล้ว
คิดหอดคิดหอดบ้านหน้าหน้าบอ
ใช่ป่ะ
จะสิกินเพื่อ
อ่า
กินเพื่อเปล่านอนมา
บอกเนี้ยค่ะได้กิน
ยำมาแล้วเรือ
อย่ามาเลยอะ
<laughs> เอาที่โตดเนาะ
มาเลยเป็นหนังมาเลย
เป็นยังไงเนาะฟังทั้งนั้น
แซ่บ
อุ้ยในกล่องก็สวยเนี่ย
ฮะ เย้าปกติเนาะแต่สวยอยู่ อืม
น้องนาริตา
น้อง
มาครับคุณแม่
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ ขนาดใส่หมวกกันใส่หน้ากากวันนั้นเขาแต่ก็ยังจำได้อยู่
แม่นแม่นแม่นงามค่ะงามค่ะเขาเจ้าว่าเขาเจ้าซิมกัน
ปิดจังไงครับคุณแม่ ได้ครับได้ครับ
แม่นอยู่แม่นอยู่ว่าซั่น
โอ้ยเอาโอ้ยค่ะค่ะ
ย้วย คือตั้งใจกินค่ะแท้คุณหมอบอกว่าจั่งใดบ้างหั่น
ทำไงกันเนี่ย ให้ลดหุ่นมาแม่นบ่
อ๋อ
อยู่สู้ๆเราอยากมาก
เอา คือว่าจั่งซั้น อืมอาหาร
อืม
อาหารน่ากินมากค่ะ มาเด้อพี่น้องมาเด้อผู้ใดบ่ทันกินข้าว แซ่บบ่ แซ่บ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 
ครับพี่น้องวันนี้เขากะเนาะ เราก็รับประทานอะไรนะ
สำหรับวันนี้ เท่ากับ พามาเบิงหนึ่งวันของโอ๊ตเยาที่ประเทศขอนแก่น
ไม่ใช่คนเจนครับ
<laughs> ใหญ่แฮงอีหลีพี่น้องเป็นประเทศขอนแก่นได้เลยนะคะ
หลังจากที่อิ่มฟรีคุณนะพี่น้อง
โอ้ใจดอกว่าอยู่มึงกี่ล่ะ
อื
ไอ้ก็อ่านมาดูคนนี้ล่ะ
ม
เออไปกินอะไรมานะเมื่อกี้
ไปกินชิวเร้ามานะคะ
ชิวเราที่ตลาดต้นตาลครับ
ขอบคุณบอสแพรวพราว ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ
ขอบคุณมากเลยครับผม
ที่เลี้ยงอาหารกลางวันทั้งกลางวันทั้งตอนเช้าทั้งตอนเย็นทั้งกลางคืน
กลางคืน เรียกสุดสามขาบเลย
สามวัน เลี้ยงเลี้ยงสามขาบรวดพี่น้องขอบคุณบอสแพรวพราวนะคะ ขอให้ขอให้เจริญเจริญคลอดง่ายๆนะคะ น้องนาริตาแข็งแรงแข็งแรง
เลี้ยงง่ายๆนะครับโอเคครับผมแต่คลิปนี้ก็เนาะเดี๋ยวลาไปก่อนเนาะ
ได้ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้สำหรับนี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องโอ๊ตเยาวชาแนลแล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามทางโอ๊ตเยาวแฟนเพจด้วยนะคะ
ครับผม
คลิปนี้ก็เอาไว้สำหรับนี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ